อันนี้เป็นหาดทรายที่อยู่โรงแรมที่เซฮายมาพักนะจ๊ะนี่เลยเซฮายกับฮาร์ปก็จะนอนในโรงแรมนั้นนะจ๊ะ นี่ว้าว ทุกคนดูนี่ หอยเต็มทรายเลย หอยเต็มหาดทรายเลย อือหือ
ไม่เหรอ
ฮะ โอ้โห นี่ถ้าเจออะไรแปลกๆเนี่ยไม่ได้เลยนะ ต้องต้องเก็บไปเป็นที่ระลึก <laughs> ฮาร์ป เดี๋ยวมันก็พัดขึ้นมา เดี๋ยวมันก็พัดเปลือกหอยสวยๆขึ้นมาให้เรา มาดูอุปกรณ์เล่นทรายแบบมินิของเซฮาย เซฮายมินิมาก
ไม่ใช่มินิ ใหญ่
ใหญ่เหรอ
ไม่
เป็นเครื่องปั่นทรายเหรอ
ดูนี่ ถ้าถ้าปั่นตรงนี้มันจะออกทางนี้ มันเป็น
ไหนอ่ะ
มันเป็นเซตน้ำแข็งใส
อ้าวนี่คือเครื่องน้ำแข็งใสเหรอ แม่นึกว่ามันเป็นเครื่องปั่นน้ำ
HarpHi TV HarpHi TV
อุ้ยเซฮายเดินระวังนะคะ สวัสดีจ้าฮาพายอยู่ไหนอยู่ไหน <laughs> น้องไฮชูสองนิ้วก่อน น้องไฮอยู่ไหนอะทุกคนดูนี่ฮาพายอยู่ที่นี่จ้า ฮาพายอยู่ทะเล อะตอนนี้ฮาพายอยู่ที่พักนะจ๊ะแล้วก็กำลังเดินลงมาที่ชายหาด เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูชายหาดจ้า ว้าวไฮ พ่อก็จะเหนียวเท้าอยู่นะเออเขาเป็นหาดส่วนตัว พ่อมานอนเล่นได้เลย นี่ ไฮจ๋า ไฮรอแม่ไว้ดิ ทรายติดก็ไม่เป็นไรนะทรายติดไม่เป็นไร สวยมา
อยากสร้างปราสาทตอนนี้
ก ได้เดี๋ยวมามีพาเล่น สวยมาก ฮะสวยปะ โอ้ยเก็บภาพ เก็บภาพไปฝากเพื่อน เก็บภาพสวยอะดิ
ไหนบอกว่าจะพาเก็บหอย
ตา
หอยนี้สวยมาก
สวยมากดูนู่นเซฮายดูวัด วัดอยู่นู่น สวยมาก ครับครับ โอ้โห ทุกคนนะคะกับไฮวิหาดวิหาดหน้าหน้าโรงแรมเล่นละ สนุกค่ะละ โอ้โห โอ้โห มาดูอุปกรณ์เล่นทรายแบบมินิของเซฮาย เซฮายมินิมาก
ไม่ใช่มินิ ใหญ่
ใหญ่เหรอ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเล่นทรายอีกที่หนึ่งด้วยทุกคนรอติดตามคลิปของเซฮายอีกที่หนึ่งนะจ๊ะ บอกเลยว่าที่นั่นก็หาดทรายสวยเหมือนกัน แต่อันนี้เป็นหาดทรายที่อยู่โรงแรมที่เซฮายมาพักนะจ๊ะนี่เลย นี่เลยค่ะ นี่ เซฮายก็จะนอนเซฮายกับฮาร์ปก็จะนอนในโรงแรมนั้นนะจ๊ะ ฮะสรุปว่าอันนี้เล่นยังไง สรุปสรุปสรุปเครื่องนี้เล่นยังไงอะ
ช่วยหน่อย
ไม่รู้แล้วฮะหาหอย
ฮะ
ดูเนี่ย
ไม่รู้ฮะไปหาหอยมาเจอหินสีฟ้า
พวกเธอเหยียบหอยกันบ้างหรือเปล่า No รอ
ไม่
โอ้โหสรุปเอ้าเครื่องนี้มันไม่ได้
อ๋อ นั่นไงเหรอ
ไม่อย่าพึ่ง
ใส่น้ำเหรอ เป็นเครื่องปั่นทรายเหรอ
ไม่
ดูนี่ ถ้าถ้าปั่นตรงนี้มันจะออกทางนี้มันเป็น
ไหนอะ
มันเป็นเซตน้ำแข็งใส
อ้าวนี่คือเครื่องน้ำแข็งใสเหรอ แม่นึกว่ามันเป็นเครื่องปั่นน้ำ
ไหน
ไม่ใช่ละไฮใช่เปล่าครับ
ใช่
เฮ้ยอ๋อ
ถ้าเครื่องปั่นน้ำน้ำมันจะทะลุ
ให้ไปเอา ให้ไปหาหอยนะเด้อ
ถ้าเจออะไรแบบแปลกๆก็จะเก็บมาไว้ตรงนี้เหรอเนี่ยเหรอ อ๋ออ๋อ
โอ้อันนั้นมันยังมีชีวิตใช่ไหม
หืม ไม่เอาหอยนี้ไม่สวย อุ้ยทุกคนคือหาดทรายเป็นหาดทรายที่มีหอยเยอะมากถ้าเราเจอเปลือกหอยแปลกๆสวยๆเราก็จะเอาไปกองไว้ก่อน
เจอหินด้วย
ฮะ
เจอหิน
แต่ก็ระวังนิดนึงระวังเหยียบเปลือกหอยนะจ๊ะ
มีหินด้วย
ฮะ
มีหิน
ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วอุ๊ยตกแล้ว ก็คือกำลังจะมืดแล้วนะทุกคน โอ้โหอะไรอะ
ไม่รู้
ดูเซฮายเซฮาย enjoy มากหาไปไกลเกินแล้วครับ
ไม่ได้
เซฮายระวังเหยียบเปลือกหอยนะจ๊ะอาจจะอาจจะทำให้เท้ามีแผลได้นะจ๊ะ
แม่ แม่ช่วยช่วยล้างเท้าหน่อย
ก็เอาไปจุ่มน้ำเลยก็ยื่นยื่นเท้าลงไปจุ่มเลยนี่ ว้าว
ให้กับให้กับลุง
โอ้โห เท้า
นี่เจอหอย
ฮะ ไหนอ่ะอุ้ยสวยฮะเอาไปเก็บแล้วสวย
ให้หอย
เก็บเลยเก็บเลย
ตอนนี้เจอหอยเยอะแล้วก็หินสาม
อือหือ
ไม่ดิหินสอง เฮ้ยสามสาม
อะไรนะ เจอหินวิเศษอีกแล้วเหรอ ขอดูสิ
ไม่พิเศษหรอกแค่เป็นหิน
<laughs> ไหนโอ้ไม่เห็นแปลกอะไรเลยก็แค่หินนะ
มันหิน มันมี
อยู่ที่บ้านเธอไม่มียังไงครับ
อันนี้มันมีลายสวยมันอยู่ในท้องทะเล
โอเคโอเคงั้นเราก็เอากลับบ้าน <laughs> โอ้โห ฮะ
นี่
ถุงจะปลิวแล้วค่ะลมแรง ลมแรงมากถุงจะปลิวแล้ว อ๋อหาอะไรอะมีอะไรอีกเหรอเฮ้ยมีต้นมะพร้าวด้วย
นี่คืออะไร
ไม่รู้ค่ะ ที่ปั่นเหรอที่หมุนเหรอ คืออะไรคะ
ต่อไปให้จะสร้างปราสาทยักษ์
ว้าวว้าว
อย่างแรกให้ต้องขุดหลุมใหญ่ๆ
เฮ้ยข้างล่างทรายเปียกเหรอ ข้างล่างเป็นทรายเปียกเหรอ ให้ลองขุดลงไปข้างล่างนี้มันทรายเปียกหรือเปล่า ใช่ มันเป็นทรายเปียกอยู่ข้างล่าง
แม่ให้ต้องใช้ของ
เบาๆเดี๋ยวมันโดนคนอื่นอยู่ข้างหลังนะคะ อ้วนไปไหนอะไปหาอ้วนปะ ไปหาพี่ฮาร์ปปะ ระวังโดนคนอื่นนะข้างหลังอะ ดูพี่ฮาร์ปไปนู่นเลยไฮพี่ฮาร์ปอะ
แม่ขุดหลุมใช่ไหม
โห จะให้แม่ขุดหลุมช่วยเหรอ ขุดไปทำไมอ่ะ
เพราะให้จะ
ทำสระน้ำเหรอ
ไม่ให้จะได้ เพราะว่าให้จะได้เอออันนี้
ทำอะไรคะ
จะทำปราสาทที่
หืม ฮาร์ปทรายข้างล่างสวย ถ้าขุดลงไปข้างล่างอ่ะ
เจอหินอีก
หืม
เจอหิน
โอเคฮาร์ปถ้าขุดลงไปข้างล่างทรายสวย เป็นทรายเปียก
ตรงนั้นมีสนามเด็กเล่น
หึ
เป็นทรายเปียกอยู่ข้างล่าง
ตรงนี้ แม่อยากลองไปเล่นสนามเด็กเล่นด้วย
น้องจะขุดทราย
เหรอ เฮ้ยหาหิน
ว้าว สวยมากเลยพอยัง
โอเคฮ่า อ่ะ
ระวังมือบาดสิ ระวังโดนเปลือกหอย มือบาดเปล่า
ขอ
หืม
ขอ ขอที่ตัก
อ่ะ
ตอนนี้เอาเอาอันนั้นมา
โอเค
อันนั้นอ่ะที่มันเป็นสีฟ้า
อันไหนคะ
สีฟ้านู้น
ฮะ
แม่ ได้ หอย
นี่เซฮายระวังเหยียบเปลือก โอ้
หอย
ฮะ โอ้โห ตอนอุ้ยอย่าโยนลงไปสิ อุ้ยหอยเยอะมาก
หิน
หอยเยอะมาก
หินหินเท่กว่า
ฮะ แต่ว่าฮาร์ปชอบหินนะจ๊ะ ทุกคนดูนี่ หอยเต็มทรายเลย หอยเต็มหาดทรายเลย อือหือ
หอยเขียว
ฮะ โอ้โห นี่ถ้าเจออะไรแปลกๆเนี่ยไม่ได้เลยนะ ต้องต้องเก็บไปเป็นที่ระลึก <laughs> ฮาร์ป เดี๋ยวมันก็พัดขึ้นมา เดี๋ยวมันก็พัดเปลือกหอยสวยๆขึ้นมาให้เรา
หาต้องเจอ หาต้องหาก่อน ใช่ หอยเขียว
มันทำไม่ได้ให้ต้องไปตัด
ก็ไปตักสิคะ อะไรอ่ะ ไปตักน้ำเหรอ ฮะอันเล็กๆเนี่ยนะ ไม่เลิกไม่เลิกฮาร์ปหิวคนเดียว แต่ว่าเซฮายไม่หิว <laughs> เซฮายจะเล่นทรายอย่างเดียวนะจ๊ะ โอ้ยตูด ตูดมีแต่ทราย โอ้โหจะไปกินข้าวยังไงคะเนี่ย ถูกกางเกงสิ โอ้โหฮาร์ป
สบายมากเลย
ตูดเซฮายมีแต่ทรายอะฮาร์ป
ทาไม่เปียกอ่ะ
ใช่ ใช่แล้ว เซฮาย ตูดเธอมีแต่ทราย ฮะ อ่า ไปดูก่อนราคา ไปดูราคามาก่อนแล้วค่อยมาจ่าย แล้วค่อยมาเอาตังค์ เฮ้ย น้องรู้ได้ไงว่ามีไอติม หรอที่ไหนอ่ะ ให้ไปดูไอติมก่อนไหม ค่อยกลับมา มันไม่กินหรอกไฮไม่กินหรอกโอเคฮไฮยังไม่อยากกินไฮอยากเล่นทรายก่อน
ช่วยหน่อยให้อยากสร้าง
<laughs> สร้างยังไงก่อน
แต่แต่อันนี้มันสร้างไม่ได้
แล้วอันไหนที่มันสร้างได้บ้าง มีอะไรที่ไฮสร้างปราสาทยักษ์ได้บ้าง
ก็ได้
อ๋อโอเคเดี๋ยวช่วยอ่ะอ่ะอ่ะช่วยก็ได้ โอ้โห หิวแล้วทุกคนเราเดินทางมาไกลมากเลยวันนี้เราเดินทางมาไกลมาก แล้วฮามกับไฮก็คือแบบว่า อยากมาทดลองเล่นทรายก่อนก็เลยมาเล่นนิดนึง เราเดินทางมาจากบ้านกว่าจะมาถึงทะเลมันไกลไหมไฮ ไกลมากเลยทุกคนเราขอตัวไปกินข้าวก่อนนะจ๊ะฮาร์ปหิวมากๆเลย เซฮาย bye bye ก่อนเร็ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะจ๊ะเดี๋ยวเซฮายจะพาไปดูหาดทรายสวยๆนะจ๊ะ เซฮาย bye bye แล้ว
อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
subscribe อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ